ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน สามหมื่น บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ห้า เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ฝาก สามหมื่น บาทได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่จากธนาคารออมสินนะครับ เป็นแคมเปญเด็ดประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
แคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ห้า เดือนให้อัตราดอกเบี้ยนะครับเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท ฝากเพิ่มครั้งละเท่าใด ก็ได้นะครับแต่ต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินนะครับการรับฝากสูงสุด การคิดอัตราดอกเบี้ยนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ หนึ่งจุดสามหนึ่ง ต่อปีนะครับ ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับเดือนหนึ่งเท่านั้นนะ เงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ ห้า เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินถอนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกณวันที่ถอนในอัตราต่ำสุดภาษีหักหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนิติบุคคลนะครับหักภาษีหน้าที่จ่ายตามหลักประกาศของกรมสรรพากรการลงรับอัตราดอกเบี้ยนะครับเมื่อฝากครบ ห้า เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจะโอนอัตราดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งความประสงค์ไว้
คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ห้า เดือน ห้า เดือน เงินต้น สามหมื่น ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ จำนวนวันที่ฝาก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลย ดอกเบี้ยนะครับ บุคคลธรรมดาไม่ถูกหักภาษีหน้าที่จ่าย สรุปเงินต้น สามหมื่น บวกดอกเบี้ย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท เท่ากับ สามหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท รับไปเลยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับกลับมาคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับเผื่อเรียกพิเศษ ห้า เดือนอัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีได้ใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะคลิปหน้านะครับเราทุกวีคเราจะเอามาพูดคุยกันนะครับเรื่อยๆนะจะผลัดเปลี่ยนตัวเลขนะครับเงินฝากไปเรื่อยๆเพื่อดูว่าอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ใครสนใจลองติดต่อธนาคารออมสินได้ทุกสาขาเลยทีเดียวนะครับไปที่สาขาธนาคารออมสินใกล้บ้านคุณง่ายๆสะดวกรวดเร็ว ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับ หลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตร คำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชม สามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ